ก็สวัสดีครับผมวันนี้กับช่องเด็กสายคลองครับ อันนี้พามาชมอ่าวิกเตอร์นะครับสามแปด อันนี้ เสียงท่อจะเดิมๆนะครับ เฮ้ยหลบมาทางนี้เถอะ ชุดหน้าก็อืม แจ่มเลยครับ อันนี้ก็เป็นกระจกหลังเต่านะครับ อันนี้ต่อจากสุนชัยนะครับ สุนชัยนครปฐมนะครับ อันนี้รถบ้านอัครชูชัยนะครับ ไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่า ก็เรียก ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ลายโดเรมอนนะครับ บ้านนี้ จะเน้นที่ลายโดเรมอนนะครับเป็นทุกคันนะครับแต่ละภาคนี่ผลงานของช่างออฟนะครับ สวยจัด ลายของแต่ละคันจะไม่ ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีแต่ละภาค ดีครับเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนครับ ดีครับมาดู ตัวลูกต่อครับ อ่าระหว่างรอเดี๋ยวพามาดูรอบคันกันครับ อันนี้ก็จะ เน้น เน้นที่ลวดลายสวยนะครับไม่เน้นอ่าไม่เน้นไฟนะครับ อันนี้ละสีสันมากครับ อ่าไม่ทันแล้ว ขอเซแล้ว อันนี้ก็เป็นรถของเสี่ยชัยนะครับ นี่ครับท่อก็เดิมๆครับสไตล์สามแปด บางฝุ่นก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ใหญ่มาก พอดีพอดี ว่าคันนี้วิ่งทั่วนะครับ เดี๋ยวครับมาดูกันต่อครับ โอ้ดูการถอยครับ ถ้ากล้องเห็นกล้องมันเอียงๆหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่าไม้กันสั่นมันเป็นอะไรไม่รู้ ผมปรับไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ โอ้ เรียบร้อยครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องเด็กสายคลองด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ